สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ รดน้ำดอกไม้นะคะ หลังครัวเนาะ หลังร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ดอกไม้กำลังงาม กำลังโตเอ้าเปียกหมดแล้ว อืม มันต้อง กำลังโต แล้วก็ อันนี้คือ คุณนายตื่นสายนะคะ กำลังงามเลยทีเดียว กำลังออกดอกด้วย บานชื่นนี้ก็ออกดีมากเลยนะนี่ ออกทุกเม็ดเลย ขนาดดิน ดินแข็งๆเป็นเม็ดๆนะ โอ้ยผ้าถุงแม่ดาเปียกหมดล่ะ ฉีดน้ำแบบอุ้ยหน่อไม้นะคะกำลังออกหน่อเลยนะเนี่ย ดอกไม้ก็กำลังออกดอกหวานรุ่นแรกกำลังออกดอกแต่ว่ามัน มันไม่รอดเพราะว่ามันตอนนั้น หวานแล้วฝนไม่ตกเนาะมันก็เลยไม่ขึ้น แต่หวานรอบนี้ฝนตกมันก็เลยขึ้น ส่วนคุณนายตื่นสายก็กำลังออกดอกงาม ต้นโพกับต้นหมาก ต้นไฮเนาะไม่ใช่ต้นโพต้นไฮนั่นน่ะ นกก็จะมากินเวลามันสุก สวัสดีค่ะ
เจ้าสิได้ใช้อะท่านท่านในเจ้ายาง
ลุง มื้อเช้านี่นะมันติดอยู่ไหนลุง
ให้ไอ้อย่าให้ไอ้ยางไอ้เมื่อย
เข้า
มื้อเช้านี่มันติดออกมาจากหน้าบ้านมาฮอดอันสิออกไปนั่นมันเลยบ่ติดเลยมันระดับ
เข้าข้างหน้าบ่ บ่เปรี้ยว เข้าทางหน้าบ่
เออคำมันเบาได้
สวัสดีค่ะเหมือนมินน้อยเลยเนาะ
ใจขาดแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกูนะ
อ๋อ คือว่าเปลี่ยนหัวเทียนมันบ่
ว้ายรถกี่จังหวะเจ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันสะอาดจะตลอดเดือนหนึ่งสามรถยิ่งเก่ายิ่งต้องเปลี่ยนบ่อยน้ำมัน
ไอ มีบุญ
บ่
เครื่องอ่ะ กับเดือนละร้อยเอาไว้ไงค่าดูแลมันอ่ะ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ครับ
อ๋อ
พอรถสี่จังหวะมันจะ น้ำมันเครื่องมันจะไปเลี้ยงกระบอก
โอ้ทำไมล่มช็อตอยู่
น้ำมันเครื่องมันแห้งละ
มันจะเหนียว
ผมเจอกันแล้วขากล่องออกขากล่องเข่า
มันจะเหนียวมันจะข้น
แล้วก็มีเงื่อนขากล่องถึงออกอย่าง
เดี๋ยว
มันข้นแล้วมันควันมันก็ดำมันก็หัว
ข้า
ข่อยมาถ่ายคลิปแล้วเหรออิ่มจ่อยไป
เทียนมันก็บอดไป
ฮะเมื่อกี้บอจะถึงกับว่าทายเนาะ เขาอีมันน้ำมันทายพออยู่
วนปุ๊บยังระบาดทั้งนี้บานเนี่ย
ข่อยมานั่งแล้วแล้วย่างหนีเฉยเนี่ยนี่ โอ้ปวดโอ้โง่ปวดแตง ให้พวกข่อยเสนอราคาให้บ่
จะเสนอไปด้วย
ฮะถ้าเรื่องเสนอราคาไว้ไหม
ไป
พวกผมจะไปตรวจสอบว่าเอาต้องซ่อมบำรุงมาดิ
ไม่เนี่ย ล่างแล้ว
ปอนได้ล่างเอานี่
ตู้คอนเทนเนอร์บอกว่าต้องซ่อมอะไรบ้าง
จะเป็นกระเบื้องหรือจะเป็นปาเก้
อ่ะต้องใช้ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างซ่อมอะไรบ้างทุกก็ ท้ายไปแล้วก็เขียนอะไรบอกกันพร้อม
อ๋อ
ช่างซ่อมสารปีต้องลงแล้ว
สมปีต้องลงแล้ว
อืม
อ๋อ
ปูกระเบื้อง
อ๋อ
ถ้าแกจะทำแกจะจะไอ้
อ่า
ไป
modify หรือ motivate วะ
ไป
รีโนเวท
ก็ยังก็เล่นจะ renovate
ไปป้าไปบ้านไปไปยาที่
อ่านด้วยละ ต้องบ้านบ้านบ้านคอนเทนเนอร์ก่อนกับบ้านหลังคาก่อน
เออ
เออ
อ๋อ บัตร
ฝากช่างด้วยนะ
คอนเทนเนอร์ครับไอ้ยุเอาหลังกลางก่อนปะ
เออเออ
เอาหลังกลางก่อน
นะ
โอเค
ต้องระเบียงปูกระเบื้องวัดมา
โอ้แต่ว่า
ใส่กระเบื้องเท่าใด
ทีมงานข่อย ท่านไหนมา
ทีมงานเท่ากับต้องไป modify motivate
มันท่านไหนตื่น เมื่อกี้บีบแต่เป๊กเป๊กบ่ได้ยินบอกก่อนนะข่อยออกมา
ปวดพ่อ
มันท่านไหนลุกอยู่ สงสัยมันสิเมื่อย
หมวกไผ่ตัวนี้ หมวกไผ่หมดไป
ไปหาต่อเอา
ฮะ
หาต่อเอา
ถ่ายไปถ่ายกันไปพร้อม
เออ โอ้พ่อใหญ่อันนี้มาอีกแล้ว
ป๊าดมือหาขั้นเหรอเขามาดูสิ
ห้าคันแล้ว
ขั้นนางอยู่นี่มันจะเสียเท่าไหร่อ่ะ วันนี้กำลังจะออกมา หาขั้น
โอ้ยจะมาบ่ทันแล้วข่อยซื้อไปเบิดแล้ว
เขามาหาขั้นแล้ว
เออข่อยซื้อไปเบิดแล้วเงินเงินข่อยอะเบิดแล้ว
เหมือนกับมือ
ฮะ
ที่เดือนใด
เปิด นี่นะครับผมปกติแล้วช่องป้าแตน
ตอนนี้ก็
Channel วันทายแต่ผัวเพิ่นเฮ็ดงานผู้เดียวนะครับเด้อเอาบัดนี้เขาก็เลยสิทายให้เบิ่งเลยครับว่าเราเฮ็ดงานผู้เดียว
ทำงานอยู่นะคะ
นะครับบ่มีผู้ใดเฮ็ดซอยแล้วครับผมพูดนะครับป้าดากันพุ่นนั่งอยู่พุ่นพี่แอนก็ลงคลิป นะครับ พี่เสือกับพุ่นนะมีอยู่พ่วงข้อพุ่นนะ เออ ปล่อยให้เราเฮ็ดงานผู้เดียวนะครับ
แม่นค่ะ
กลายเป็นอ้อเนาะการช่างครับว่า
เอ้าไม่ใช่ทีมงานกระปิดกระปอย
อ๋อ
อ้อเนาะ
ออย
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ออยกระปิดกระปอย
อ๋อเยาะการสร้างโอ้ย
เปลี่ยนอีกแล้วอ้อเนาะการสร้างนะครับผม
ออย
คือสิตามหายากเนาะเปลี่ยนอยู่ซุมือ
ภาษาไทยก็กระปิดกระปอย
ก็นั่นแหละเปลี่ยนอยู่ซุมือคือสิตามหายากเนาะสร้างนี่ติดต่อยากเลยนี่
ทีมงานเรา
ว้าย จะต้องตามเด้จะต้องตามเด้ตามกระแสอะไรเด้เอาไอ้คลิปดีดูนี่นะ
บ่มันเด้อ
รู้สมั่งเป็นลูกศิษย์ใคร
บ่อันนี้อันนี้ซ่องป้าแตนนี่ซ่องป้าแตน Channel สิทายลุงเฮ็ดงาน
อ๋อ โอ้ยซ่องป้าอยู่แล้วซ่องป้าน่ะ
ก็ข่อยสินั่งเบิ่ง เราสิเหลือตน ช่องเจ้าเด้นี่นะช่องป้าแตน Channel เด้นี่
มันไม่ง่ายเลยนะ เอฟ ซี นะ กว่ามันจะเรียบได้เนาะ คอยกวาดคอยปัด
อืมจะเล็ก ตอนหาเฮ็ดกันยากยากบัดงามแบบที่กองอีหลีไปแต่ว่ามาแต่ว่า
เออเดี๋ยวเก็บอยู่หรอก เอาไปไว้มันฝุ่น
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ดีนะตรงนี้มีมุมนี้มีร่มต้นโพนค้อนะคะ เอฟ ซี แดดร้อน ดูดูแสงแดด
ช่างอ่อนหายไปไหนว่าช่างอ่อนน่ะ โอ้ยทำท่าปาดเลยก็ไปนะช่างอ่อน
เพิ่นมาปาดเพิ่นมาข่อยเขาเรียกว่าโอ้พอพอพักได้ครับเดี๋ยวผมสิปาดเอง <laughs> เราเลยเมื่อ